สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปฟัง อี พี สาม นะคะ เราต้องขอแจ้งก่อนว่า เอ่อ ที่มีคนบอกว่า เอิ่ม เสียงมันเบาไปอะค่ะ อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถจะเปิดไมค์ให้มันแบบวอลลุ่มมันสูงไปกว่านี้ได้แล้วอะค่ะ เพราะว่าหนึ่งคือห้องเรามันติดถนนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเปิดไมค์แบบให้มันรับเสียงได้สูงมากอะ เสียงรถนะคะ มันก็จะติดมาด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันจะติดเสียงพัดลมของคอมเข้าไปเยอะนะคะ ซึ่งมันตัดออกไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเปิดตัวรับเสียงของไมค์ให้มันต่ำเอาไว้นะคะ แล้วพอเราเปิดตัวรับเสียงไมค์มันต่ำอะ เวลามาปรับวอลลุ่มดันขึ้นนะคะ ถ้ามันดันขึ้นเยอะมากเสียงมันก็จะยิ่งแตกอะค่ะ เราก็เลยทำไม่ได้นะ มันก็เลยได้ประมาณนี้เนาะ เอ่อ ถ้ามันมีวิธีแก้อยู่คืออาจจะต้องแบบไปใช้เสียง เอ ไอ ในการอ่านอย่างเงี้ย แต่พอเราลองแล้วมันก็ไม่ค่อย work นะคะ คือมันอ่านไม่ค่อยถูก แล้วมันก็เออเว้นวรรคแปลกๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยว่าเออใช้เสียงตัวเองดีกว่า แต่มันก็จะมีปัญหาตรงนี้นะ ยังไงก็ <laughs> ขอโทษด้วยนะคะ แต่หวังว่ามันจะยังฟังรู้เรื่องอยู่เนาะ ส่วนเรื่องที่ว่าเสียงไม่ชัดเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าหมายถึงเราพูดไม่ชัดหรืออะไรนะคะ เพราะว่าที่เราฟังดูจากในคอมเราอะก็คือมันก็ชัดอยู่นะ มันก็ไม่ได้แตกหรือว่าอะไรนะคะ แต่ถ้ามันเป็นเพราะเราพูดไม่ชัดอย่างเงี้ยก็ไม่รู้จะแก้ยังไงนะคะ เพราะว่าพออัดเสียงไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ มันก็จะเริ่มเหนื่อยนะคะ เริ่มล้านะ มันเสียงมันก็เลยจะยิ่งเอ่อแผ่วลงเรื่อยๆค่ะ เอาเป็นว่าเราจะพยายามพูดให้ช้าลงแล้วกันค่ะ ส่วนตอนนี้เราไปฟังต่อใน อี พี ที่สามกันเลยค่ะ แม้ว่ากระดิ่งพิรุณโปรยของสุยจิ้งเซียนจะสามารถพาคนเคลื่อนย้ายสถานที่ได้ แต่ก็มีข้อจำกัดอยู่ตรงที่ว่าจะสามารถพาไปได้เฉพาะที่ที่เจ้าของเคยไปมาแล้วเท่านั้น ด้วยเหตุนี้สุยจิ้งเซียนจึงทำได้แค่พาฉางหมิงมาที่ป่าใกล้ๆทางขึ้นเขาว่านเซิน จากนั้นพวกเขาก็ต้องเดินเท้ากันไปต่อ สุยจิ้งเซียนบ่นว่าที่นี่ร้อนมาก แถมฉางหมิงยังเป็นคนป่วย เดินเดินหยุดหยุด สุดท้ายนางทนไม่ไหว จึงต้องใช้ผ้าแพรมัดตัวเขา แล้วก็พาเหาะไปด้วยกัน แต่แล้วจู่ๆ รอบด้านกลับเต็มไปด้วยหมอกอันเย็นเยียบ ปกคลุมจนมองเห็นเส้นทางไม่ชัด สุยจิ้งเซียนและฉางหมิงจึงต้องเปลี่ยนไปเดินเท้าแทน ทว่าหลังจากที่เดินอยู่สักพัก พวกเขาก็พบเข้ากับหน้าผาลึก ฉางหมิงบอกว่าถ้ากระโดดลงไปจากตรงนี้ก็น่าจะพบกับเหวเก้าชั้นแล้ว สุยจิ้งเซียนถามว่าทำไมต้องมีน่าจะด้วย ตกลงท่านเคยมาเหวเก้าชั้นจริงหรือไม่ ฉางหมิงบอกว่าเขาเองก็จำไม่ค่อยได้แล้ว แต่ถ้าไม่กระโดดลงไปก็ไม่มีทางอื่นให้ไปอีก พูดจบเขาก็กระโดดนำลงไปก่อน ทำให้สุยจิ้งเซียนที่กำลังลังเลอยู่นั้นตกตะลึง ทางด้านฉางหมิงที่กระโดดลงไปก่อนนั้น ก็ไม่ได้ตกลงมากระแทกกับพื้น แต่ยังคงร่วงหล่นลงมา เหมือนกับว่าเหวนี้จะลึกลงไปแบบไม่มีที่สิ้นสุด กลิ่นแปลกๆจากหมอกควันทำให้เขารู้สึกอยากหลับไป แต่ฉางหมิงรู้ดีว่าถ้าหลับไปตอนนี้ก็คงไม่มีทางฟื้นขึ้นมาอีกแน่นอน จึงแทงเข็มลงตรงจุดชีพจร ก่อนจะใช้วิชาเรียกกระเรียนออกมาพาเขาบินฝ่าทะเลหมอกออกไป เมื่อเขาลืมตาขึ้นมาอีกที ก็พบว่าอยู่ที่ชายฝั่งแห่งหนึ่ง ทะเลสีคราม ท่ามกลางแสงพระอาทิตย์ตกดินนั้น งดงามจนไม่น่าเชื่อว่าที่นี่คือสถานที่อันตรายอย่างเหวเก้าชั้น แต่ถึงแม้ทิวทัศน์จะดูงดงาม แต่เมื่อลองมองดีๆ จะพบกับซากกระดูกมากมายที่มีอาวุธและของวิเศษติดอยู่ คงเป็นพวกที่คิดจะออกมาผจญภัย แต่กลับกลายเป็นเอาชีวิตมาทิ้งตั้งแต่ที่หน้าประตู ฉางหมิงคิดว่ายังไงสุยจิ้งเซียนก็คงกระโดดตามลงมาแน่ๆ จึงส่งกระเรียนขาวไปช่วยรับนาง และเพียงไม่นาน นกกระเรียนก็บินกลับมาพร้อมกับร่างของสุยจิ้งเซียน สุยจิ้งเซียนหยอกเย้าว่า บุญคุณที่ช่วยเหลือครั้งนี้ให้ข้าตอบแทนด้วยร่างกายดีไหม ฉางหมิงตอบกลับด้วยสีหน้าเรียบเฉยว่า ถ้าเช่นนั้นทำที่นี่เลยดีหรือไม่ คำตอบของเขาทำให้ขนาดคนหน้าหนาอย่างสุยจิ้งเซียนยังทนฟังต่อไม่ได้ จึงรีบเปลี่ยนเรื่อง นางชี้ให้ฉางหมิงดูบ้านเมืองที่อยู่ไม่ไกลจากชายฝั่ง ประตูเมืองสูงใหญ่อลังการ ว่ากันว่าที่เหวเก้าชั้นมีเมืองอยู่เก้าแห่ง แต่นางคิดว่าน่าจะเป็นแค่ซากเมืองทรุดโทรม ใครจะไปคิดว่าของจริงกับโอ่อ่าขนาดนี้ ฉางหมิงบอกว่าเหวเก้าชั้นนั้นเต็มไปด้วยปีศาจอาละวาด มนุษย์ที่สามารถอาศัยอยู่ที่นี่ได้อาจจะน่ากลัวเสียยิ่งกว่ามารปีศาจเสียอีก ดังนั้นพวกเราค่อยเข้าเมืองเช้าวันพรุ่งนี้ดีกว่า พวกเขาหยุดพักกันที่นี่ ฉางหมิงนั่งมองสุยจิ้งเซียนหาฟืนมาก่อไฟ โดยที่ไม่ลงมือช่วยสักนิด โดยให้เหตุผลว่าร่างกายเขาอ่อนแอเกินไป ทำให้สุยจิ้งเซียนโกรธ นางไม่เคยเห็นใครที่เที่ยวป่าวประกาศว่าตัวเองอ่อนแอบอบบางได้อย่างไร้ยางอายเช่นนี้มาก่อน ฉางหมิงขอให้สุยจิ้งเซียนเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่นางรู้เกี่ยวกับเหวเก้าชั้นให้ฟัง สุยจิ้งเซียนบอกว่าเจ้ายอดเขาคู่เย่ที่พักของนางเคยเข้ามาที่เหวเก้าชั้นมาก่อน เขาเล่าให้ฟังว่าที่เมืองชั้นแรกนั้นมีเจ้าเมืองเป็นครึ่งมารครึ่งมนุษย์ นามว่าป๋อเหยี่ย เมืองแห่งนี้ยังมีแม่น้ำที่คดเคี้ยวสายหนึ่ง ซึ่งทั้งล้อมรอบและตัดสลับอยู่ในตัวเมือง เรียกว่าแม่น้ำชีซิง แต่แล้วสุยจิ้งเซียนก็พบว่าฉางหมิงไม่ได้ฟังนางอยู่เลย เขากลับทอดสายตาไปทางหนึ่งอย่างเหม่อลอย ที่แห่งนั้นมีร่างของชายหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ ท่าทางราวกับหลุดพ้นจากโลกียะทั้งปวง สุยจิ้งเซียนรีบลุกขึ้นอย่างระแวดระวัง แต่ฉางหมิงยังคงนิ่งเฉย ชื่อชื่อหนึ่งปรากฏขึ้นในหัวเขา ทั้งยังเกือบหลุดปากเอ่ยออกมา นามนั้นคืออินเว่ยซือ เมื่อคนผู้นั้นเดินเข้ามาใกล้ เขาก็ยิ้มและทักทายอย่างเป็นมิตร เขาบอกว่าตัวเองคิดจะเข้าเมืองในวันพรุ่งนี้ เลยอยากมาขอนั่งพักแรมด้วย คนคนนี้หน้าตาเหมือนอินเว่ยซือไม่มีผิด แต่ท่าทางและรอยยิ้มแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่อินเว่ยซือจะมีได้ สุยจิ้งเซียนเมื่อเห็นคนรูปงามก็คลายความระแวดระวังทันที แล้วรีบต้อนรับขับสู้ จนฉางหมิงบอกว่า ข้าเองก็หน้าตาน่ามอง ทำไมไม่เห็นเจ้าเชื่อฟังข้าแบบนี้บ้าง สุยจิ้งเซียนจึงตอบว่า ไม่เหมือนกัน ท่านเหมือนมนุษย์ ส่วนเขาน่ะเหมือนเซียน แล้วคนเหมือนเซียนที่นางว่าก็แนะนำตัวเองว่าชื่อหวินไห่ เป็นผู้บำเพ็ญพเนจร เขาได้ยินมาว่าเมื่อไม่นานมานี้มีของวิเศษปรากฏขึ้นที่เหวเก้าชั้น เลยตั้งใจจะเข้ามาดูเสียหน่อย จากนั้นหวินไห่ก็หันมาทางฉางหมิง แล้วถามว่าข้ารู้สึกคุ้นหน้าท่านอยู่บ้าง เราเคยพบกันมาก่อนหรือไม่ ฉางหมิงตอบว่าอาจจะเป็นในความฝัน สุยจิ้งเซียนรู้สึกว่าบทสนทนานี้นั้นแปลกประหลาดมาก และทำให้นางรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองกลายเป็นส่วนเกิน จึงได้ถามแทรกขึ้นว่าหวินไห่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเหวเก้าชั้นบ้าง หวินไห่ตอบว่าเหวเก้าชั้นเต็มไปด้วยปีศาจและมนุษย์ที่อาศัยอยู่ปนกัน คนที่อยู่ที่นี่ถ้าไม่ใช่ผู้บำเพ็ญที่หาทางออกไปไม่ได้ ก็เป็นผู้ที่มีฝีมือสูงส่ง เหตุการณ์แปลกประหลาดสามารถเกิดขึ้นได้มากมาย จะได้พบได้เห็นอะไรก็ไม่ต้องตกใจไป และข้าก็ยังได้ยินมาว่าเมื่อวันก่อนสุยเฟิ่งหลิน ผู้บำเพ็ญกระบี่อัจฉริยะแห่งพรรคตงไห่ก็เพิ่งจะเข้ามาที่นี่เช่นกัน ตลอดเวลาที่สนทนากัน ฉางหมิงมีความรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ได้ชื่อหวินไห่อะไรหรอก แต่เขาคือหวินเว่ยซือ แต่ถ้าบอกว่านี่คือหวินเว่ยซือ แต่ท่าทางที่พูดคุยอย่างสนุกสนานแบบนี้ก็ดูไม่เหมือนศิษย์คนแรกของเขาสักนิด ในความทรงจำของฉางหมิง หวินเว่ยซือยิ้มน้อยมาก เขามีความมุมานะและยึดติดอย่างแรงกล้า ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ฝึกวิชา หรือจะเป็นตอนที่ไล่ล่าตัวฉางหมิงเองก็ตาม นิสัยที่เปลี่ยนไปมากขนาดนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะถูกผีสิง ก็อาจจะเป็นเพราะว่านี่คือภาพลวงตาที่มีใครบางคนสร้างขึ้นมา แบบเสี่ยวอินที่สำนักชิงเสีย หวินไห่รู้สึกได้ว่าฉางหมิงนั้นจ้องเขาอยู่นาน จึงถามว่าที่มองเช่นนี้ หรือเพราะว่าคิดถึงสหายในความฝันที่ว่ากัน ฉางหมิงตอบว่าข้ามีสหายเก่าอยู่คนหนึ่งจริงๆ เขาเหมือนกับเจ้ามาก แต่ก็ไม่เหมือนมากเช่นกัน หวินไห่ถามต่อว่า เหมือนอย่างไร แล้วไม่เหมือนอย่างไร ฉางหมิงตอบว่า เหมือนที่หน้าตา ไม่เหมือนที่นิสัย ตอนเจ้าเดินฝ่าหมอกออกมา มือมีหยดน้ำเกาะ เสื้อตัวในก็มีคราบสีชมพู เป็นคราบเลือดผสมกับน้ำ เจ้าคงเพิ่งฆ่าคนมา แต่ไม่อยากให้เสื้อผ้าสกปรกจึงได้ล้างออก หากเป็นสหายเก่าของข้า เวลาสังหารผู้อื่นก็คือฆ่าแล้วฆ่าเลย ไม่มาสนใจเรื่องเล็กน้อยเหล่านี้ คนอื่นมักมองว่าเขาไร้ความรู้สึก แต่ความจริงแล้ว เขารู้ดีว่าพละกำลังของคนนั้นมีจำกัด จึงสนใจคว้าเฉพาะสิ่งที่สำคัญกับตนเอาไว้เท่านั้น หวินไห่บอกว่า ฟังดูแล้วสหายของท่านมีความเด็ดเดี่ยวอย่างมาก ป่านนี้คงสำเร็จเป็นเซียนไปแล้ว ช้างหมิงตอบว่า ไม่ใช่ แต่หากเขายังยึดมั่นและฝึกฝนต่อไป ช้าเร็วย่อมต้องสำเร็จ หวินไห่พูดว่า ในเมื่อท่านมีสหายเก่าที่ใกล้บรรลุเป็นเซียนแล้ว แต่ทำไมตัวท่านกลับตกอับเช่นนี้กันเล่า ช้างหมิงถามว่า ข้าตกอับมากเลยหรือ แต่ยังไม่ทันที่หวินไห่จะตอบ ก็เกิดเสียงดังสนั่นขึ้น ฟากฟ้าเหนือเหวชั้นแรกนั้นเกิดเปลวไฟพวยพุ่ง และยังปรากฏแสงสีม่วงจากศาสตราเทพอยู่ภายใน สุยจิ้งเซียนมองเห็นกลุ่มก้อนสีเทาหลายก้อนบนอากาศกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ พวกมันรวมตัวกันคล้ายรูปร่างของมนุษย์ พอสุยจิ้งเซียนลองปาไม้ฟืนเข้าใส่ กลุ่มควันเหล่านั้นก็แตกกระจาย ก่อนจะกลับมารวมตัวกันใหม่อีกครั้ง นางไม่รู้เลยว่านี่มันตัวประหลาดอะไรกัน วินไห่บอกว่ามันคือหิ่งห้อยซากศพ พวกมันไม่กลัวน้ำ ไม่กลัวไฟ กลืนกินได้ทุกอย่าง หาเจอได้ยากมากในเหวเก้าชั้น สุยจิ้งเซียนถามว่า ก็ถ้ามันหายาก แล้วทำไมพวกเราถึงได้เจอมันกันเล่า พวกเขาต่างรีบวิ่งหนีหิ่งห้อยซากศพ แต่ช้างหมิงวิ่งช้ามาก สุยจิ้งเซียนจึงอดไม่ได้ที่จะส่งผ้าแพรออกไปช่วยเขาอีกครั้ง นางดึงร่างของช้างหมิงมาหลบไว้ด้านหลัง ก่อนจะใช้ผ้าแพรฟาดใส่พวกหิ่งห้อยซากศพ ช้างหมิงจะออกปากห้าม แต่ก็ไม่ทันแล้ว หิ่งห้อยพวกนั้นกัดกินปลายผ้าของสุยจิ้งเซียนไปอย่างรวดเร็ว แถมยังเกาะตามผ้าส่วนที่เหลือมาด้วย วินไห่จึงลงมือตัดผ้าที่โดนหิ่งห้อยเกาะทิ้งไป แล้วพวกเขาก็เริ่มวิ่งอีกครั้ง คราวนี้วิ่งผ่านแม่น้ำชีซิงมาจนถึงหน้าประตูเมืองที่ปิดสนิท แต่สุยจิ้งเซียนไม่สนใจ นางพาช้างหมิงเหาะเข้าไปในเมืองทันที พวกเขายืนอยู่บนหลังคาแห่งหนึ่ง โชคดีที่แมลงเหล่านั้นไม่ได้ตามเข้ามาในเมือง พอเรื่องอันตรายผ่านพ้นไป สุยจิ้งเซียนก็อดบ่นไม่ได้ว่าช้างหมิงเป็นบุรุษภาษาอะไร ทำไมอ่อนแอขนาดนี้ ถ้ารู้แบบนี้ข้าทิ้งท่านไปตั้งนานแล้ว ช้างหมิงที่วันก่อนเพิ่งเค้นพลังไปต่อกรกับโจเคออีมาจนบาดเจ็บภายใน ก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร เพราะเขารู้ดีว่าสุยจิ้งเซียนนั้นเป็นคนปากอย่างใจอย่าง ดังนั้นนางไม่ได้คิดจะทิ้งเขาจริงๆ สุยจิ้งเซียนถามว่าทำไมหิ่งห้อยพวกนั้นถึงไม่ตามเข้ามา วินไห่ตอบว่าน่าจะเพราะพวกเราข้ามแม่น้ำชีซิงเข้ามาแล้ว แม่น้ำสายนี้คือเขตแดนของเหวชั้นแรก เป็นข่ายอาคม ทำให้แมลงพวกนั้นไม่กล้าตามเข้ามาถึงในเมือง ช้างหมิงกวาดสายตามองดูเมืองแห่งนี้ แม้ว่าสิ่งปลูกสร้างจะเป็นสีเทาสลับดำ แต่โครงสร้างก็ดูไม่ต่างจากเมืองของมนุษย์ สิ่งที่เลวร้ายก็คือ ตอนนี้เมืองกำลังตกอยู่ในความวุ่นวาย ทั้งไฟไหม้และผู้คนเข่นฆ่ากัน อีกทั้งฝีมือของแต่ละคนก็ร้ายกาจอย่างยิ่ง ทั้งๆที่ยังเป็นแค่เหวชั้นแรกเท่านั้น แล้วแบบนี้เหวชั้นต่อๆไปจะขนาดไหน ยังไม่ทันที่พวกเขาจะไปหาที่ปลอดภัย อยู่ๆ เงาร่างสองร่างก็เหาะเหินขึ้นมาสู้กันกลางอากาศ พลังวิญญาณปะทะกันจนสายฟ้าผ่า ทำให้ตกเป็นจุดสนใจของคนทั้งเมืองทันที คนที่กำลังประมือกันอยู่นั้น คนหนึ่งศีรษะโล้น ถือไม้เท้าที่ทอแสงเจิดจรัส อีกคนใช้แส้ที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายอัปมงคล สีจิ้งเซียนรู้สึกว่าคนหัวโล้นนั้นหน้าตาดูคุ้นๆ วินไห่บอกว่า เขาคือไปสู้ ศิษย์ทรยศของวัดซ่งอินที่พ่ายแพ้ในงานประลองชิงตำแหน่งเจ้าอาวาส หลังจากก่อเรื่องวุ่นวาย ก็โดนวัดซ่งอินไล่ล่าอยู่หลายปี แต่ก็หาตัวไม่พบ ฉางหมิงถามว่าแล้วเจ้าอาวาสคนปัจจุบันคือใคร วินไห่ตอบว่าคือภิกษุปู้ขู่ ใช่แล้วนั่นก็คือซุนปู้ขู่ศิษย์คนที่สองของฉางหมิงนั่นเองสุยจิ้งเซียนถามต่อว่าแล้วคนที่สู้อยู่กับเขาล่ะคือใคร วินไห่ตอบว่าน่าจะเป็นผู้ที่มีสายเลือดมารปีศาจ ทั้งสองประมือกันบนยอดเจดีย์ใจกลางแม่น้ำชีซิง เมื่อพลังวิญญาณอันรุนแรงปะทะกันก็ก่อให้เกิดพายุหมุนที่กวาดดึงเอาทุกสิ่งรอบด้านเข้าไป เพราะเหวเก้าชั้นคือบ้านป่าเมืองเถื่อนที่ไร้กฎเกณฑ์ท่ามกลางความวุ่นวายเหล่านี้จึงมีคนไม่น้อยฉกฉวยโอกาสปล้นฆ่าชิงของวิเศษของผู้อื่นพวกฉางหมิงเองก็ถูกผู้บำเพ็ญตบะขั้นกลางนามว่าหลู่เว่ยซือลอบโจมตีจากด้านหลังโดยเล็งเป้าหมายไปทางฉางหมิงผู้ที่ดูอ่อนแอที่สุดในกลุ่ม ทางด้านอินไห่และสุยจิ้งเซียนเองก็ถูกพวกพ้องของผู้บำเพ็ญคนนั้นเข้ามาขวางไม่ให้ไปช่วยฉางหมิงแต่ทั้งตัวนางและอินไห่ต่างก็หลบการโจมตีแล้วสวนกลับไปได้อย่างง่ายดาย ส่วนลู่เว่ยที่ลงมือกับฉางหมิงนั้นก็ถูกลำแสงสีขาวพุ่งใส่หน้าเขาถอยหลบไปตามสัญชาตญาณแต่พอเห็นว่าแสงนั้นเป็นแค่งูน้อยตัวหนึ่งเขาก็ยกดาบขึ้นฟันใส่ฉางหมิงอีกครั้ง แต่แล้วเขาก็รู้สึกว่าพลังนั้นเย็นเฉียบเมื่อหันหลังกลับไปก็เห็นว่างูน้อยบัดนี้ได้กลายร่างเป็นงูยักษ์ไปแล้วอีกทั้งยังอ้าปากกว้างเตรียมเขมือบเขาลงท้องส่วนตัวฉางหมิงเองนั้นบัดนี้เขาหนีไปหลบอยู่ด้านหลังสุยจิ้งเซียนแล้วสุยจิ้งเซียนที่บัดนี้ผ้าแพรอันเป็นอาวุธของนางเหลืออยู่แค่ครึ่งผืนแถมยังมีตัวภาระอย่างฉางหมิงมาหลบอยู่ด้านหลังก็เริ่มโกรธขึ้นมา นางจัดการหักคอผู้บำเพ็ญที่ลอบโจมตีนางแล้วด่าฉางหมิงว่าท่านช่วยทำตัวให้มีประโยชน์หน่อยได้ไหมแต่ฉางหมิงก็ไม่สะทกสะท้านแถมยังชมนางว่าฝีมือร้ายกาจมาก ทางด้านอินไห่เองก็จัดการกับผู้บำเพ็ญอีกคนเรียบร้อยแล้วตอนนี้เหลือหลูเว่ยอยู่เพียงคนเดียวดาบของเขาฟันงูขาวไม่เข้าแม้แต่น้อยจึงคิดจะหลบหนีแต่กลับถูกสุยจิ้งเซียนใช้ผ้าแพรจับตัวไว้ได้ก่อนฉางหมิงที่ฝืนใช้วิชาควบคุมสิ่งเนรมิตไปนั้นรู้สึกว่าหน้ามืดตาลายจนต้องคว้าชายเสื้อของสุยจิ้งเซียนเอาไว้เพื่อประคองตัวเองแต่สุยจิ้งเซียนกลับไม่ทันสังเกตนางกระโดดออกไปต่อยหลูเว่ยเพื่อระบายอารมณ์ทำให้ฉางหมิงเกือบพลัดตกลงมาจากหลังคาบ้าน แต่อินไห่ยื่นมือออกมาประคองเขาเอาไว้เขาถามว่าเมื่อครู่ข้าอยู่ใกล้ท่านมากกว่าสหายธรรมสุยแท้ๆทำไมท่านถึงไม่หลบมาทางข้ากันเล่า ถ้อยคำของอินไห่นั้นอ่อนโยนแต่ฉางหมิงกลับรู้สึกถึงไอสังหารอันเย็นเยียบอีกฝ่ายโอบเอวเขาไว้แน่นเหมือนกับว่าถ้าคำตอบของเขาฟังแล้วไม่ถูกใจจากมือที่ประคองอยู่นี้ก็อาจจะกลายเป็นอาวุธสังหารเขาได้ในทันที สหายธรรมฉางหมิงไม่เชื่อใจข้าถึงเพียงนี้เลยหรือ หวินไห่ถาม น้ำเสียงฟังดูหดหู่ใจ ฉางหมิงนึกถึงเรื่องในอดีต หวินเว่ยซือเองก็เคยถามเขาว่า อาจารย์ไม่เชื่อใจข้าหรือ แต่น้ำเสียงของหวินเว่ยซือนั้นจริงจัง ต่างจากหวินไห่มาก หวินไห่คนนี้แม้หน้าตาจะเหมือนหวินเว่ยซือ แต่กลับมีอารมณ์แปรปรวนและอันตรายเหมือนโจวเคออี แต่ถึงอย่างนั้นฉางหมิงก็อดใจอ่อนไม่ได้ แม้จะเป็นเพียงชั่ววูบเดียวเท่านั้นก็ตาม เขาตอบไปว่า เราเพิ่งพบเจอกันโดยบังเอิญ ข้าจะผลักอันตรายไปให้เจ้าได้อย่างไร แต่หวินไห่ยังคงไม่ปล่อยมือ ดูท่าว่ายังไม่พอใจในคำตอบ สุดท้ายฉางหมิงจึงต้องพูดไปตามตรงว่า ก็เพราะว่าเจ้าคิดฆ่าข้า ในตอนที่ข้าถอยหลบออกมานั้น เห็นว่าเจ้ากำลังยกฝ่ามือขึ้น สายตาก็มองมาทางข้า หากข้าหลบไปทางเจ้า เจ้าก็คงสังหารข้าอย่างแน่นอน หวินไห่บอกว่า สหายธรรมฉางหมิงช่างสังเกตยิ่งนัก ข้าเห็นว่าท่านอ่อนแอ และคนอ่อนแอในเหวเก้าชั้นล้วนต้องพบกับชะตากรรมตายอนาถ ดังนั้นสู้ให้ข้าสังหารท่านให้ตายตั้งแต่ตอนนี้เลยจะดีกว่า แต่ข้าเพิ่งรู้ว่าท่านใช้วิชาควบคุมสิ่งเนรมิตได้ ก็คงจะปกป้องตัวเองได้บ้าง ข้าเองก็อยากรู้ว่าท่านจะเอาชีวิตรอดในเหวเก้าชั้นไปได้อีกนานแค่ไหน ฉางหมิงถามหวินไห่ว่าเขารู้จักเสี่ยวหวินหรือไม่ หวินไห่ก็ถามกลับว่า นี่คือชื่อที่ท่านตั้งให้ข้าหรือ เช่นนั้นให้ข้าเรียกท่านว่าเสี่ยวฉางหรือเสี่ยวหมิงดีล่ะ ได้ยินแบบนั้นฉางหมิงก็ไม่สนใจเขาอีก คิดเสียว่าคำถามเมื่อครู่เขาไม่ได้ถามออกไปก็แล้วกัน เมื่อสีจิ้งเซียนต่อยคนจนพอใจแล้ว ก็เหาะกลับขึ้นมาด้านบนหลังคา เห็นท่าทางใกล้ชิดกันของหวินไห่กับฉางหมิง ก็สงสัยว่าพวกเขาไปสนิทกันตอนไหน แต่พอเห็นสายตาอันเย็นเยียบของหวินไห่ที่มองมา นางก็รีบหลบสายตาไปมองทางอื่นแทน สุยจิ้งเซียนรู้สึกว่าแม้การกระทำของหวินไห่จะดูอ่อนโยน แต่ดวงตาของเขานั้นเหมือนกับน้ำนิ่งที่ลึกสุดประมาณ หากขุดคุ้ยลงไปก็จะพบกับภูเขาซากศพและทะเลโลหิต นางรู้สึกได้ว่าเขาอันตรายยิ่งกว่าโจเคออีเสียอีก ทางด้านการต่อสู้ของเปสู้กับผู้บำเพ็ญครึ่งมารนั้นก็มาถึงจุดวัดผลแล้ว ไม้เท้าของเปสู้ที่เปล่งแสงเจิดจรัสถูกฟาดลงมาอย่างรุนแรง แต่อีกฝ่ายก็ใช้แส้ต้านเอาไว้ได้ แส้นั้นมุ่งตรงเข้าสู่หัวใจของเปสู้ในทันที สุยจิ้งเซียนเอ่ยว่าเปสู้จะแพ้แล้ว แต่ฉางหมิงบอกว่าก็ไม่แน่หรอก สุยจิ้งเซียนไม่เข้าใจ นางรู้ว่าถึงภายนอกเปสู้จะยังดูปกติอยู่ แต่จริงๆเขาหมดแรงจนแทบยืนไม่ไหวแล้ว ฉางหมิงจึงพูดต่อว่า เจ้าก็พูดถูก แต่อย่าได้มองข้ามจิตใจของมนุษย์ ทันใดนั้นเองก็มีลำแสงสายหนึ่งพุ่งเข้าใส่ผู้บำเพ็ญครึ่งมาร เมื่อเขาถูกเบี่ยงเบนความสนใจไป เปยซู่ก็อาศัยจังหวะนี้ฟาดไม้เท้าลงกลางศีรษะของเขาทันที ร่างของเขาร่วงหล่นลงจากกลางอากาศ ท่ามกลางความตื่นตะลึงของเหล่าผู้ชมทั้งหลาย เปยซู่ที่อาศัยพวกพ้องลอบโจมตีผู้บำเพ็ญมารจนสามารถคว้าชัยชนะมาได้นั้น ประกาศก้องว่าป๋อเหยียนตายแล้ว แม่น้ำชีซิงไร้ผู้นำ แม่ทัพใหญ่ไท่หลัวของเขาก็เพิ่งถูกฆ่าสังหารไป นับแต่วันนี้ข้าคือผู้นำของแม่น้ำชีซิงแล้ว หากใครไม่ยอมรับก็ออกมาประลองกับข้าได้เลย แต่ก็ไม่มีผู้ใดก้าวออกไป ตอนนี้สุยจิ้งเซียนเข้าใจที่ฉางหมิงพูดแล้ว หากประลองกันตามลำพัง ผู้บำเพ็ญครึ่งมารนั้นเหนือกว่า แต่จิตใจคนสามารถวางแผนลอบโจมตีขึ้นมาได้ ไทหลัวจึงต้องพ่ายแพ้ไปเช่นนี้ เมื่อไม่มีใครกล้าขึ้นมาท้าประลอง เปยซู่ก็ประกาศว่าในอีกสามชั่วยามเขาจะจัดงานเลี้ยงฉลองขึ้น ไม่ว่าใครก็สามารถเข้าร่วมได้ วินไห่หันมามองพวกฉางหมิง แล้วเอ่ยชวนให้พวกเขาไปงานเลี้ยงด้วยกัน เมื่อพวกเขาไปถึงงานเลี้ยง ฟ้าก็ยังคงมืดอยู่ ดูเหมือนว่าช่วงเวลากลางคืนของที่นี่จะยาวนานผิดปกติ งานเลี้ยงนั้นทั้งครึกครื้นและสว่างไสว ต่างจากภาพลักษณ์บ้านป่าเมืองเถื่อนเมื่อตอนแรกราวฟ้ากับเหว มีผู้บำเพ็ญไม่น้อยที่เข้ามาคารวะเปยซู่ ทำให้สุยจิ้งเซียนสงสัยขึ้นมาว่า ทำไมแค่เปยซู่ประกาศแต่งตั้งตัวเองให้เป็นผู้นำของแม่น้ำชีซิง ทุกคนก็ยอมรับกันง่ายๆแบบนี้ ผู้บำเพ็ญคนหนึ่งบังเอิญได้ยินนางถาม จึงอธิบายว่า เปยซู่ซ่องสุมกำลังอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้ว ต่อมาอยู่ๆสุยเฟิ่งหลินก็บุกเข้ามาสังหารเจ้าเมืองคนเก่าอย่างป๋อเหยีย ทำให้เขายึดอำนาจได้ไวยิ่งกว่าเดิม อีกอย่างทุกคนต่างก็อยากรู้ความลับของแม่น้ำชีซิงที่ป๋อเหยียนเก็บงำเอาไว้มานาน จึงไม่ได้บุ่มบ่ามต่อต้านโดยพลการ คนที่เล่าให้ฟังแนะนำตัวเองว่าเขาชื่อเฉิงเกิงแห่งสำนักเซียนว่านเจี้ยน พอสุยจิ้งเซียนเห็นบุรุษหนุ่มรูปงาม ก็รีบแนะนำตัวอย่างกระตือรือร้น แถมยังบอกว่านางมาจากพรรคเจี้ยนเสียอีก ทำให้สีหน้าของเฉิงเกิงเปลี่ยนไปทันที เพราะสำนักเซียนว่านเจี้ยนคือสำนักฝ่ายธรรมะอันยิ่งใหญ่ จึงดูแคลนพลักมารอย่างสำนักเจี้ยนเสีย ถึงแม้ว่าฉางหมิงและหวินไห่จะแนะนำตัวว่าพวกเขาเป็นผู้บำเพ็ญพเนจร แต่เฉิงเกิงก็เหมารวมว่าพวกเขาเป็นคนพรรคเจี้ยนเสียไปแล้ว ในเวลาปกติ เขาคงไม่มาเสวนากับคนจากพรรคมารแน่นอน แต่ในเมื่ออยู่ในเหวเก้าชั้นที่เต็มไปด้วยเหล่าปีศาจ อย่างน้อยพรรคเจี้ยนเสียก็ยังนับว่าเป็นมนุษย์เหมือนกัน จึงยังพอสนทนากันได้ สุยจิ้งเซียนถามว่าแม่น้ำชีซิงมีความลับอะไร เฉิงเกิงตอบ ลือกันว่าใต้แท่นกลางแม่น้ำชีซิงมีศาสตราวุธอยู่ ซึ่งเป็นต้นเหตุของแสงสีม่วงที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ แต่กุญแจของแท่นนั้นอยู่กับป๋อเหยียน พอป๋อเหยียนตายก็ส่งต่อไปให้ไทลั่ว ตอนนี้เปยซู่ฆ่าไทลั่วไปแล้ว กุญแจก็น่าจะอยู่ที่เขา ที่เปยซู่เชิญทุกคนมางานนี้ก็น่าจะเพราะทั้งอยากสังเกตท่าทีของพวกเรา แล้วก็คงอยากซื้อใจคนด้วย อีกสักครู่เขาน่าจะนำอาวุธวิเศษที่ไทหลัวเคยสะสมไว้ออกมาแจกจ่าย ฉางหมิงไม่ได้สนใจสุยจิ้งเซียนกับเฉิงเกิง เขากลับมองไปยังคนที่ยืนอยู่ข้างๆเปยซู่ หวินไห่จึงถามว่าคนคนนั้นเป็นใคร ฉางหมิงตอบว่าข้าเคยพบเขามาก่อนในที่ที่หนึ่ง แต่ด้วยฝีมือของเขาแล้วน่าจะไม่สามารถเอาชีวิตรอดออกมาจากที่นั่นได้ แต่ตอนนี้เขาดูสบายดีและพลังยังเพิ่มขึ้นอีกด้วย จะว่าเป็นเพราะอะไร คนคนนั้นก็คือจางมู่ที่เขาเคยพบที่แดนหวงเฉียนนั่นเอง วินไห่ตอบว่าเขาอาจมีโชควาสนาได้พบเจอเรื่องไม่คาดฝันจนพลังก้าวหน้าขึ้นก็เป็นได้ ช้างหมิงรู้สึกว่าเหตุการณ์ต่างๆที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกัน แต่ก็เหมือนจะเกี่ยวข้องกันอย่างน่าประหลาด เช่น จางมู่ที่เขาพบที่แดนหวงเฉียน กับจางมู่ที่อยู่ในเหวเก้าชั้น และยังเสี่ยวอินที่เขาพบที่สำนักชีเสีย กับอินไห่ที่อยู่ข้างๆเขาในตอนนี้ จริงๆก็ยังมีความเป็นไปได้อีกหนึ่งประการ วินไห่พูดขึ้น แต่ช้างหมิงไม่ได้หยุดฟัง เขาเดินตรงขึ้นไปหาจางมู่แล้วเอ่ยทักทายอีกฝ่าย แต่จางมู่กลับจำเขาไม่ได้ เขาจึงพูดว่า คราวนั้นที่หออินไห่ได้พี่นักพรตจางมู่ช่วยเหลือไว้ ข้าซาบซึ้งใจอย่างมาก จางมู่ได้ยินดังนั้นก็พยักหน้ารับ แล้วบอกว่าไม่ต้องมากพิธี ตอนนี้ข้ามีธุระต้องไปทำก่อน ไว้วันหน้าค่อยคุยกัน จริงๆแล้วฉางหมิงเพียงแค่แต่งเรื่องขึ้นมาเพื่อหยั่งเชิงเท่านั้น หออินไห่นั้นมีจริงเสียที่ไหน ตอนนี้เขาก็รู้แล้วว่า ถ้าไม่ใช่เพราะจางมู่สูญเสียความทรงจำ ก็เป็นเพราะว่าคนคนนี้ไม่ใช่จางมู่ตัวจริง งานเลี้ยงยังคงดำเนินไปอย่างคึกคัก และไปสู้ก็นำเอาของวิเศษต่างๆ ออกมาแจกจ่ายตามที่เฉิงเกิงคาดเดาเอาไว้จริงๆ วินไห่ถามฉางหมิงว่า ท่านคิดว่าไปสู้จะเป็นเจ้าเมืองได้กี่วัน ฉางหมิงตอบว่า อย่างน้อยๆก็สามวันกระมัง วินไห่จึงท้าว่า เรามาเดิมพันกันดีกว่า ท่านคิดว่าเขาจะมีชีวิตอยู่รอดได้อย่างน้อยสามวัน แต่ข้าคิดว่าไม่ถึงสามวัน ถ้าท่านชนะ ข้าจะให้ของวิเศษท่านชิ้นหนึ่ง ฉางหมิงบอกว่า ในโลกนี้มีของที่ถูกใจเขาอยู่น้อยนัก แต่วินไห่กลับบอกว่า ของชิ้นนี้ต้องถูกใจท่านแน่นอน มันคือกระบี่สีมิใช่ ที่จิ๋วฟ่างฉางหมิงเคยใช้มาก่อน พวกท่านชื่อเหมือนกันพอดี นับว่ามีวาสนาต่อกัน เช่นนั้นท่านก็อาจจะสามารถควบคุมกระบี่เล่มนี้ได้ ช้างหมิงมองดูอินไห่อยู่นาน ศิษย์ของเขาที่ไม่ได้พบมาหลายสิบปีทั้งสองคนล้วนแล้วแต่เปลี่ยนไปมาก โจวเขออีโหดร้ายขึ้นก็นับว่ายังมีสาเหตุ แต่เขาไม่อาจจินตนาการได้เลยจริงๆ ว่าเหตุใดอินเว่ยซือที่นิสัยคล่ำครึเงียบขรึม ถึงกลายมาเป็นคนพูดจาเหลาะแหละน้ำไหลไฟดับเช่นนี้ แล้วทำไมทั้งๆที่อินเว่ยซือจำเขาไม่ได้ แต่ก็ยังเป็นฝ่ายมาหาเขาเองอีก เมื่อถูกมองนานๆเข้า วินไห่เลยยกมือขึ้นมาปิดตาฉางหมิง แล้วบอกว่า สหายธรรมอย่ามองข้าเช่นนี้ ต่อให้ท่านเกิดเลื่อมใสข้าขึ้นมา ก็ควรจะเก็บไว้ในใจ เพื่อไม่ให้ตัวท่านเองเกิดอารมณ์ชั่ววูบ บ่มเพาะจนเป็นความผิดได้ ฉางหมิงได้ยินคำพูดเลวไหลของเขาแล้วก็ไม่ได้ต่อปากต่อคำ เขาถามว่าถ้าข้าแพ้เดิมพันล่ะ วินไห่ตอบว่า เช่นนั้นก็ต้องทำเรื่องหนึ่งให้กับข้า เอาละค่ะ ตัดจบ อี พี สาม ไว้ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เนื้อเรื่องก็ได้ประมาณครึ่งเล่มแรกแล้วค่ะ ว่าแต่ทุกท่านชอบแบบไหนกันคะ ระหว่างคลิปยาวหนึ่งชั่วโมง แต่ว่าลงช้าหน่อยกับคลิปที่ลงบ่อยหน่อย แต่ว่าอาจจะสั้นประมาณ ยี่สิบ นาทีแบบนี้ ยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับฟังค่ะ หวังว่าจะได้เจอกันใน อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย